โอ้ยคนไว
มาค่ะ Ready
Ready Set Love
Ready
Ready Set Love
พี่จำไม่ได้หรอกผมเรียกยากมาก
เกมชวนคนโสดฮะ
อาบายเชิญค่ะทุกคน
อ่า เชิญค่ะ
เอาวันนี้มาร่วมเปิด
มาร่วมกันเปิดตัว
ตัวของ
อ่า line up ของ Netflix ค่ะ
Netflix เป็นไงบ้างคะแต่ละคนวันนี้
แต่ละคนเป็นไงบ้าง
อัพลูก่อน
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์วันนี้เปิดตัวซีรีส์พวกเราด้วย ชื่อเรื่องว่า Ready Set Love ครับ เกมชวนคนโสด เป็นซีรีส์ที่พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะ on air แล้ว on air วันที่ สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ก็พวกเรารู้สึกตื่นเต้นมากครับ
ใช่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ร่วมงานกับ Netflix ด้วย แล้วก็เอ่อถ่ายทำกันมาอย่างยาวนานรู้สึกว่าเออได้นี้ได้ปล่อยสักทีแล้ว ก็ได้ดูหลังวาเลนไทน์พอดี
เรื่องราวยังไงนะคะ เกี่ยวกับอะไร
อ่ะแมน
อ่ะพี่แมน
เรื่องราวเรื่องได้ครับเรื่องราวก็เรื่องราวก็เป็นเกี่ยวกับเออโลกคู่ขนานเป็นโลกสมมุติที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาที่ประชากรผู้ชายเนี่ยเกิดน้อยแล้วก็เลยทำให้ผู้ชายเนี่ยเออคล้ายๆกับว่าเป็นสมบัติของชาติที่แบบว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องมาเข้ามาเล่นเกมโชว์เพื่อที่จะแย่ง
พี่แมนพี่แมนหน่อยค่ะพี่แมน spoil ค่ะ อ่า ผู้ชาย
เออแย่งผู้ชายแย่งที่จะมาเดทกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรื่องราวก็ไม่ได้มีแค่นั้นมันก็มีเส้นเรื่องอื่นๆที่มันคู่ขนานกันไปมันก็มีทั้งมุมที่เป็น
อ่า อ่า
romantic comedy มีทั้งมุมที่มันมีแบบมีปมอะไรที่มันต้องคลี่คลายต่างๆก็ ก็รับรองว่าสนุกแล้วก็ภาพสีสวยแน่นอนแล้วก็สดใสแล้วก็ไม่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนเป็นเป็นเป็นซีรีส์ที่จะ
อ่า
on เป็นเรื่องแรกของ Netflix ปีนี้ครับ
อ่ะลิลลี่ล่ะลูกลิลด้านหนูล่ะลูก ได้มาร่วมโปรเจกต์
บทบาทอะไรยังไงในเรื่องนี้หนู
บทบาทหนูหนูรับเป็นชาแนลค่ะ ซึ่งค่อนข้างจะตรงข้ามกับตัวจริงมากๆ เพราะว่าชาแนลเป็นคนที่ค่อนข้างจะ keep cool แล้วก็ keep look ค่ะแข็งนอกอ่อนในตัวจริงเป็นยังไง
อ่า
ตัวจริงเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะลุยแล้วก็อยู่ไม่นิ่งค่ะ โอเค
Energy เยอะ Energy เยอะ
ใช่ energy เยอะอะ
อ่า อ่ะของเราเป็นไงบทบาทของเราในเรื่องนี้
น้องเบลน้องเบล
เบลอะคะ
น้องเบลเบลเบลเป็นไงฮะ
ก็หลาย ๆ คนก็น่าจะเห็นใน teaser แล้ว ทุกคนก็ดูจะถูกใจเหมือนกันที่แบบเป็นแบบสาวกินเก่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
อ่าฮะ
ค่ะก็เออรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนดูเรื่องนี้มาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นซีรีส์แนวใหม่ของ Netflix เหมือนกัน มันมีทั้งแบบว่าแสงสีดราม่า comedy ความรักหรือว่าความตื่นเต้นคือมีครบหมดเลยจริง ๆ ก็อยากให้ดูนะคะ ใช่
ของบูเป็นไงลูก
ของบูใช่ไหมครับ ในเรื่องบูก็รับบทเป็นซันครับผมซันเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในแก๊ง gentleman แล้วก็ซันบุคลิกของเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบดูนิ่งๆ
อ่า
ดูแบบเย็นชา แต่ว่ามีความปากร้ายแล้วก็กวนๆด้วยครับ ก็เป็น character ที่แบบผมชอบมากๆ อยากให้ทุกคนรอติดตาม
บทบาทแบบนี้เคยเล่นมาก่อนไหมบลู
พี่แมน
อะไรนะครับ
บทบาทแบบนี้เคยเล่นมาก่อนไหมบลู
บาท
บทบาทแบบนี้แหละฮะ มันจะมีปกติ แบบอย่างนี้อย่างบทบาทผมมันจะมีความแบบปากร้ายด้วย ก็ไม่เคยเล่นมาก่อน เพราะว่าปกติแบบบางทีเราก็จะไม่กล้าพูดเนาะแต่ว่าถ้าในซีรีส์อย่างเงี้ย
เออ
มันจะแบบตรงๆ
เออ
ปากร้ายๆหน่อย แล้วก็มีความกวนๆครับ
จิกกัดเลยเหรอบลูบทของเราเนี่ยคือประมาณปากร้ายแบบจิกกัดเลยเหรอ
อะไรนะฮะ ปากร้ายไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันจะมีความแบบ ตรงๆเลยอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ อ่ะของพี่แมนของพี่แมน
พี่แมนพี่แมน
ของผมก็รับบทเป็นอัลมอนด์อัลมอนด์ก็เป็นพี่ชายคนโตของแก๊ง The Gentleman อะไรเงี้ยครับก็จะมีความเป็นแบบ มีความเป็นผู้นำมีความเป็นเป็นแบบเป็นพี่ชายที่คอยให้คำปรึกษาน้องๆ แต่ก็มีความที่แบบว่าอยากจะอยู่ในกฎระเบียบของไอ้ The Family อะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะแบบกันๆน้องๆ ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับผมก็ก็ประมาณนั้นครับ แต่อัลมอนด์ก็มีปมอะไรที่ที่ที่ ที่พยายามจะสะสางอยู่ ซึ่งซึ่งก็ต้องไปดูกันเอาเองไปลุ้นกันเอาเองว่ามันคืออะไร
อ่า เรื่องนี้ดูยากไหมจริงๆเพราะเป็นเรื่องของคู่ขนานด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆเรื่องนี้ไม่ดูไม่ยากเลยครับ คือผมว่าน่าดูง่ายมากแล้วก็แบบสนุกมากแล้วก็มันมันก็คือเพลินๆอ่ะเพราะว่ามันมีไอมีเกมโชว์อะไรต่างๆ
อ่า อ่า
ที่มันต้องมาแข่งกัน แล้วมันผมผมเชื่อว่าได้ยิ้มกันแน่นอนได้หัวเราะกันแน่นอนใช่ใช่
อ่าฮะ แน่นอนนะ ครบแสดงว่าครบทุกรสพี่แมน
ครบทุกรสครับครบทุกรสใช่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 
ทุกรสอ่า
อ่ะให้แต่ละคนฝากดีกว่า
ที ทีนี้เดี๋ยวทีนี้ทีนี้เราจะได้ดูกันแค่ว่า Netflix Thailand หรือว่า Netflix ทั่วเอเชียหรือว่ายังไงอะ
คือจริง ๆ แล้วเรื่องนี้ได้ดูกว่า ร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะใช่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 ไม่ใช่แค่ในเอเชียครับผม
อ่าทั่วโลกเลยใช่ไหมฮะอ๋อทั่วโลก ก็จะออกออกฉายเป็นตอนตอนหรือว่า
ออกฉายพร้อมกันหมดเลย หก ตอนวันที่สิบห้า
ครับ
กุมภาพันธ์นี้ครับ
ทั้งหมดมีกี่ตอนนะครับ
ใช่ครับ ทั้งหมดมี หก ตอนครับผม
ติดตามนะฝากเลยฮะติดตามได้
ครับ
ทาง Netflix
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Ready Set Love เกมชนคนโสดด้วยนะครับ ก็เป็นซีรีส์แนว romantic comedy แล้วก็เป็นซีรีส์สไตล์ใหม่ของ Netflix Thailand ด้วย ก็ on air วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ครับ ที่ Netflix เท่านั้นครับผม
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณคะ
ขอบคุณคร่ับ ครับ
อ่ะถ่ายรูปค่ะ เอาพี่เธอเนี่ยถ่ายรูปไง